สวัสดีครับพบกับผม X K อ่านี่เลยครับ วันนี้ผมจะมาทำ challenge นั่นก็คือการทำสปาจระเข้ นี่เลยครับ ท่านผู้ชมครับ ผมมีจระเข้อยู่ภายในอ่างนี้ เยอะแยะ ยัวเยียมากเลยนะครับ ปีนี้ครับผมรู้ว่าทุกคนน่าจะเครียดพอสมควรกับสถานการณ์โควิด เศรษฐกิจต่างๆ อะไรก็แล้วแต่ครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมาผ่อนคลายกับบรรดาจระเข้ เอเออา น้องๆพวกนี้ครับ เป็นจระเข้จากภายในฟาร์มจระเข้ลำพูนของเราเองนะ ตอนนี้น้องๆก็นี่เลยครับ โอ้โห ดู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 ว้าว อยากจะรู้ว่ามันชื่ออะไรไหมครับอ่ะตัวนี้นะครับ ตัวนี้ชื่อว่าน้องมูมูท้องป่องเลยนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ผอมหน่อย น้องมูมูเช่นกันนะครับ น้องมูมูครับ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ทุกตัวเลยชื่อว่าน้องมูมู อ่า ครับอ่ะและผมก็อ่า มันเป็นอะไรที่แบบหลายคนน่าจะสยุยกรีนะครับ แต่ผมนะครับสำหรับผมแล้วมันคือการผ่อนคลายนะครับ ทุกคนจงชมคลิปผมแบบผ่อนคลายผ่อนคลายสบายสบายนะครับ คุณอย่าคิดอะไรมากนะครับ ให้จินตนาการตามผมนะครับ คุณจะอยู่ท่ามกลางจระเข้นะครับ อยู่ท่ามกลางจระเข้แล้วเราก็จะลงไปอ้าเปียกแน่นอนนะครับ เราจะลงไป ให้จระเข้มันตอดเล่นนะครับ มี fish spa แล้วนะครับ ก็คือการสปาด้วยปลาให้ปลามันต่อเท้านั่นเอง แต่นี่ครับ crocodile spa หรือว่า จระเข้แบบสปานะครับ ผมเรียกมันว่า ชาละวันบำบัดนะครับ นี่ครับชาละวันบำบัดนั่นเองนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ อ่ะก่อนอื่นก็จะเอาน้องๆเข้ามาก่อนนะ นี่ครับ เราจะค่อยๆผ่อนคลายไปเรื่อยๆนะครับ ผ่อนคลายไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ว้าว ดูดิ ดูดิ ทุกตัวนะครับ ต้องการที่จะเข้ามาหาผมทั้งนั้น มันกำลังคิดว่าผมเป็นลูกของ เอ้ย เป็นแม่ของมันอยู่นั่นเองนะครับ คุณดูดิ ดูดิ นี่เลย มันเห็นผมเป็นขอนไม้อยู่นะครับ เดี๋ยวนะครับ มันก็จะขึ้นมาเกาะบนตัวผมนะครับ ก่อนอื่นผมจะทำความคุ้นเคยกับทุกตัวก่อนนะครับทำความคุ้นเคยกับน้องมูมูทุกตัวก่อน แล้วก็จะค่อยๆเอนนอนลงไปนะครับ จะค่อยๆเอนนอนลงไปนะครับ เอนนอนลงไป เอนนอนลงไป ว้าย เดี๋ยวผมหาหมอนอะไรมารองสำหรับนอนก่อนนะ อ่า นี่เลย เดี๋ยวหัวจะเปียกนะครับ นี่นะครับ มันคือสปารูปแบบใหม่นะครับ มา อุ้ย
มันแหวกให้สองข้างนะ
อุ้ย สปา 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 ดูดิ ดูดิ เอามา มา มา เข้ามา เข้ามา ทุกตัวจงเข้ามา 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 เข้ามาหาพ่อด่วนเลย มา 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 โอ้ มันเป็นอะไรที่ ผ่อนคลายมากนะครับโอ้ย มันเป็นอะไรที่แบบ ว้าว คุณถ้าคุณได้มาอยู่ณจุดผมแล้ว คุณจะรู้เลยว่า มันเป็นยังไงนะ ดูครับ ตอนนี้ทุกตัวกำลังหาที่เกาะนะครับ นั่นก็คือ อ่าครับ มันจะเข้ามาในหำผมแล้ว <laughs> ตอนนี้มันอยู่ที่หำผมกี่ตัวเนี่ย มันจะเข้ามาเกาะที่หำผมด้วยอาจี้ อาจี้จักกะดีจีจี ไอ้ อาจี้ ว้าว เดี๋ยวน้องๆจะเข้ามาเรื่อยๆนะครับ น้องๆก็จะค่อยๆทยอยเข้ามากันเรื่อยๆนะครับ นี่คือการทำจระเข้บำบัดนะครับ หรือว่าชาละวันบำบัดนั่นเองนะครับ คุณดูครับ ชาละวันบำบัดครับ ว้าว ว้าว อุ้ย สบายมากเลยครับ ตอนนี้ครับ ตอนนี้เหมือนกับว่าน้องๆนะครับ ได้ทำการเอาความเครียดจากเรื่องการงาน จากเรื่องเศรษฐกิจ จากเรื่องอะไร แต่ก็แล้วแต่นะครับ อุ้ยจระเข้กินเรื่องพวกนั้น เรื่องที่ไม่ดี เรื่องที่เลวร้ายของผม ออกไปจนหมดแล้วนะครับ นี่เลย
ยิ้มหน่อย
ฮะ
ยิ้ม
ว้าว มันเข้ามาเยอะหรือยังเนี่ย
อืม
ยังไม่ถึงครึ่งเลย
มากๆแบบโคเต็มตัวแล้ว
ยังไม่ถึงครึ่งต้องมาอีก น้องๆต้องมาเกาะอีกเพิ่มเรื่อยๆ น้องๆต้องมาเกาะเพิ่มอีกเรื่อยๆยังยังน้อยอยู่
เต็มตัวเลย
ยังน้อยอยู่ ไปอีก เอา ไป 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 นี่มันจะกำลังไต่ขึ้นหน้าผม มันกำลังจะไต่ขึ้นมาที่หน้าผม อุ้ย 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 ไต่มาที่แก้ม เฮ้ย จระเข้จูบผม <laughs> ตะกี้รู้สึกว่าจระเข้กำลังจูบผมด้วย ว้าว เฮ้ย คนดูดิ หุย หุย
ไลฟ์สดกี่โมง
เดี๋ยวจะไลฟ์แล้วเดี๋ยวก่อน ว้าว ก็ฝากติดตามด้วยละกันนะครับ ใครที่ชอบแนวนี้นะครับ คลิปของเรานะครับ X K นะครับ ช่อง YouTube Channel X K แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะครับ ฟาร์มจระเข้ลำพูนนะครับ แฟนเพจ Facebook ฟาร์มจระเข้ลำพูนนะครับ ว้าว ผ่อนคลาย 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 ความทุกข์จงออกไป เหลือแต่ความผ่อนคลาย จงเหลือแต่ความผ่อนคลาย ความสบายจงเข้ามา ว้าว นี่เลยครับ ปีนี้ก็ลูกจระเข้เรายั่วเยี้ยเยอะแยะขึ้นทุกๆปีกันเลยนะครับ ก็ใครที่มีคำถามอะไรนะครับ ต้องการที่จะปรึกษาเกี่ยวกับจระเข้นะ ก็ปรึกษาได้นะครับ คอมเมนต์ได้นะครับ เชิญเข้ามาคอมเมนต์กันได้เลยนะ ว้าว ว้าว ดูดิ ตอนนี้ทุกตัวรู้สึกว่าจะรักผมมากเลย ดูดิ ลองเอากล้องมุมต่ำหน่อยก็ได้นะ เอากล้องมุม มา มาตรงริมน้ำอ่ะ มาตรง เออ